คุณมีหนี้อยู่เท่าไหร่ ใช่ ตอนนี้คุณน่ะมีหนี้อยู่เท่าไหร่ หลักหมื่น หลักแสน หรือหลักล้าน หรือหลักหลายหลายล้าน หลายคนมีหนี้ก้อนเดิมๆเนี่ยมาหลายปีหลายสิบปีแล้วปิดหนี้ไม่ได้สักที แถมหนำซ้ำหนี้มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ ใช่ไหมล่ะครับ ถ้าใช่คุณอยากรู้วิธีปิดหนี้แบบเร็วแรงที่สุดในเวลานี้ไหมนั่นก็คือวิธีการหารายได้เสริมจากนายหน้า TikTok อย่าทำเป็นเล่น อย่าทำเป็นดูถูกไปนะ นายหน้า TikTok นี่แหละไออาชีพที่ไม่ต้องลงทุนนี่แหละไออาชีพที่ไม่ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองนี่แหละไออาชีพที่ไม่ต้องสต็อกของนี่แหละ รับแต่ค่าคอมค่านายหน้านี่แหละ ปิดหนี้มาได้หลายคนแล้วคุณไปดูเต็ม TikTok ไปหมดก็เริ่มจากศูนย์ทั้งนั้น เริ่มจากเอาสินค้าของคนอื่นมาติดตะกร้าขายที่หน้าคลิปตัวเอง นี่แหละที่เขาเรียกว่านายหน้า TikTok มันดีตรงที่ว่าคุณน่ะไม่ต้องลงทุน คุณมีหนี้อยู่คุณจะเอาเงินที่ไหนมาลงทุน ไม่ต้องมีสินค้าเป็นของตัวเองไปเอาสินค้าชาวบ้านอะมาขายที่ร้านตัวเองที่หน้าคลิปตัวเอง แล้วถ้าขายได้ได้ค่าคอมดีไหมล่ะโคตรดี แต่หลายคนทำไม่เป็น หลายคนไปดูถูกมันว่ามันกระจอกเป็นแค่นายหน้า อยากเป็นเจ้าของแบรนด์อยากเป็นเจ้าของสินค้า เฮ้ยทำเป็นเล่นไปทุกคนที่ประสบความสำเร็จก็เริ่มจากนายหน้า TikTok ทั้งนั้นแหละลูกศิษย์โค้ชบีนะโค้ชบีไม่เคยสอนเลยนะ ที่จะโผล่ไปถึงปุ๊บไปลงทุนเองไปซื้อของเองไปลงทุนผลิตเองไม่ต้องโค้ชบีจะไม่สอนเลย เพราะอะไรมันผิดไงทำไปก็ขายไม่ได้โค้ชบีจะให้เริ่มจากเป็นนายหน้า TikTok ก่อน คุณรู้เปล่าลูกศิษย์โค้ชบีที่เรียนกับโค้ชบีคอร์สหลักพันหลักหลายหลายพันเนี่ยก็สอนแบบนี้แหละ เริ่มจากนายหน้า TikTok ก่อนพอคุณรู้อะไรมันขายดี ค่อยหาสินค้านั้นมาขายเอง ประเด็นก็คือว่าแล้วจะเริ่มจากนายหน้า TikTok มันทำยังไงโค้ชบีหนังสือเล่มนี้มีสอนโค้ชบีเขียนมาเองกับมือ เอาปัญหาของลูกศิษย์ของผู้ติดตามที่สอบถามโค้ชบีมาบ่อยๆอ่ะสกัดออกมาเป็นหนังสือเล่มนี้หลายคนอยากหารายได้แต่ทำไม่เป็นติดตะกร้าสีเหลืองไม่เป็นนี่แหละหนังสือเล่มนี้สอนให้คุณเอารายได้จาก TikTok ไปปลดหนี้คุณให้ได้ ถ้าคุณอยากปลดหนี้หลักหมื่นหลักแสนหลักล้านที่คุณบอกโค้ชบีมาเมื่อตอนต้นคลิปอะเริ่มจากนายหน้า TikTok ก่อน ถ้ายังทำไม่เป็นอย่าเพิ่งสะเอะไปลงทุน อย่าเพิ่งสะเอะไปยิง ad ทำนายหน้า TikTok ก่อน แล้วหนี้ก้อนโตคุณจะค่อยๆน้อยลง ติดตามโค้ชบีเอาไว้ รับรองคุณปิดหนี้ได้แน่นอน แต่ก่อนอื่นเลย ถ้าคุณอยากเริ่มต้นแบบถูกวิธี กดสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ไปอ่านที่ตะกร้าสีเหลืองในคลิปนี้แล้วชีวิตเริ่มต้นของการปลดหนี้คุณจะเริ่มต้นจากที่คุณเริ่มอ่านหนังสือเล่มนี้แหละครับผม
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์